ข้าวมันไก่นะคะ ผัดข้าวก็ ขิง กระเทียม รากผักชี ใส่ฝั่งนี้ ตั้งน้ำมันให้ร้อน ถ้ามีมันไก่เราก็ใส่มันไก่เจียวเอา ถ้าไม่มีเปิด หุงเตาถ่านนะ โบราณ หุงเตาถ่านอร่อยกว่าเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้า นี่ผัดข้าวก่อน ผัดเครื่องให้หอมก่อน ผักชี รากผักชี กระเทียม แล้วก็ ขิง สามอย่างรวมกัน พอเหลืองแล้วเราก็ใส่ข้าวไปผัดนะ <laughs> ใส่น้ำปลา <laughs> เดี๋ยว ไฟแรงมากเลยอะ <laughs> เอาเตาไฟแรง ใส่ซุปคนอร์ให้หน่อย
ปรุงมาด้วยนะ
ใส่ ใส่ช้อนหน่อยอีกช้อน โรยเลย ผัดข้าวหอมแล้วเราก็ต้มน้ำไก่ให้เดือด แล้วก็ใส่ข้าวลงไป <laughs> เตาถ่าน สุกแล้วข้าว ไม่เหมือนมืด ชิมแล้วหอมไหม อร่อยไหม ช้อนมีตักผลบ้า หอมนะหอมอร่อยนะ